The Joker's dead. Did Batman kill him? He'll go to hell and back to find out.
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Ivy Bee นะคะ ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกันกับหนึ่งใน comic ที่อื้อฉาวสุดๆไปเลยของ DC อย่าง Batman Damned ซึ่ง Batman Damned เนี่ยอยู่ในไลน์ comic DC Black Label ซึ่งเป็นไลน์ที่เน้นเนื้อหาผู้ใหญ่เรท R มีถ้อยคำพูดที่ดูรุนแรงไม่เหมาะกับเด็กนะคะ ซึ่ง Batman Damned เนี่ยเป็น comic เล่มแรกในลายนี้ที่ถูกปล่อยออกมา และเล่มแรกนี้แหละ อื้อฉาวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ซึ่งมาดูกันในส่วนของหน้าปกกันก่อนนะคะ เล่มแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพของแบทแมนผู้วาดและเขียนเนี่ยก็จะเป็นคุณแอสเรโลและคุณลีเบอร์เมโฮนะคะ ซึ่งสองคนนี้ก็เคยมีผลงานกันมากับใน comic The Joker ซึ่ง graphic novel เล่มนั้นเนี่ยก็จะมีอิงมาอยู่เล่มนี้สักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลิงก์กันแบบต้องไปดู graphic novel เล่มนั้นแล้วถึงจะเข้าใจ Batman Damned นะคะ จะเป็นจุดเล็กๆที่เชื่อมต่อกัน แล้วมาพูดถึงว่าทำไมมันถึงอื้อฉาวนะคะ เพราะว่าเล่มเนี้ยนะ มันเป็น first appearance ค่ะ แต่ว่าเป็น first appearance อะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับ Batman Damned เล่มหนึ่ง ปัญหามันก็อยู่ที่ฉากนี้นั่นเองนะคะ มองเผินๆก็ดูเหมือนแบทแมนแก้ผ้ามีนุดๆนิดนึง แต่มันเป็น first appearance ของ Bat Dick นั่นเองนะคะ โอ้โห เพื่อนๆเห็นไหมคืออะไรจะต้องมาชัดเจนขนาดนี้ เห็นถึงขนาดว่าซ้ายขวาอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่แล้วมั้งนะ ซึ่งไอฉากนี้แหละค่ะ มันทำให้ DC เนี่ย second print third print เนี่ยเขาถูกเซ็นเซอร์ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเล่มหนึ่งที่ไม่เซ็นเซอร์เนี่ยมันเป็นเล่มที่ rare มาก แล้วก็ทำให้ต้อง up ราคากันไป 200-300 นะ ช่วงที่มีข่าวออกมาว่าเซ็นเซอร์เนี่ยก็เป็นเล่มที่จับต้องยากนะคะ แหมใครๆก็อยากจะเก็บ first appearance ล่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ราคาก็ลดลงมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังแพงอยู่นะ ซึ่งจะดูจากลายเส้นของคุณลีเบอร์เมโฮนะคะ โอ้โห น่ากลัวดุดันมากๆอะ่ะ ซึ่งในธีมเรื่องนี้จะมีตัวละคร นักเวทพลังเหนือธรรมชาตินะคะ มีเดดแมน มีซาทาน่า มีเอนชานเทรส อะไรแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้จะเกี่ยวกับแบทแมน แล้วจะทำให้คนอ่านเนี่ย ต้องมีทฤษฎีกันไปตามๆกันนะว่าเฮ้ยตกลงแบทแมนเขาตายแล้วนี่มันคือนรกของแบทแมนหรือเปล่านะหรือว่าเขามโนไปเองอะไรอย่างนี้เพราะว่าในเรื่องเนี่ยโจ๊กเกอร์เขาตายไปแล้วไม่มีโจ๊กเกอร์แล้วซึ่งเรื่องราวมันก็จะทำให้คนอ่านเนี่ยสงสัยทุกๆตอนเลยว่าอันนี้มันคือความจริงมันคือภาพหลอนของแบทแมนหรือเปล่านะคะก็แต่ละคนก็จะมีทฤษฎีที่ต่างกันออกไปนะคะนี่ก็คือเล่มแรกของ Batman Damned กับหน้าปกแบทแมน แล้วก็ในเล่ม2นะคะ ก็จะเป็น หน้าปกของ harleyquinn นั่นเอง ซึ่งต้องบอกกันว่าจักรวาล DC Black Label เนี่ยไม่ได้อิงกับจักรวาลไหนเลยค่ะดังนั้นใครที่เริ่มอ่านเนี่ยก็ขอให้แนะนำมา DC Black Label เลยและถ้าใครชอบแนวโหดๆเนี่ยก็ต้องชอบลายนี้มากๆเลยนะคะส่วนตัวเนี่ยชอบมากตามเก็บเกือบทุกเล่มเลยนะ นี่ค่ะเล่ม2ก็จะเป็น harleyquinn ลายเส้นของ คุณลีเบอร์เมโฮเนี่ยโอ้โหมันงานศิลป์จริงๆนะคะก็จะมีคอนสแตนตินเนี่ยปรากฏตัวนะคะ มีฉากการตายที่ วนไปมานะคะมันเหมือนเป็นนรกของแบทแมนยังไงอย่างนั้นเลยนะ ดูสินะนี่เป็นภาพศิลป์ชัดๆเลยนะคะ แล้วเล่มเนี่ย ก็จะใหญ่กว่า comic ปกติทั่วไปนะคะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะคะนี่อันนี้ก็คือ comic เล่มปกตินะคะเดี๋ยวเอาเล่มนี้ออกก่อนนะ โอเค สังเกตได้ว่าไซส์เนี่ย จะต่างกันมากนะคะ ความใหญ่ความกว้างนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าราคาเนี่ยก็จะมากกว่าเล่มไซส์เนี่ยไซส์ comic ปกติทั่วไปอยู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพของEnchantress นะคะดูสิน่ากลัวแบบ disturbing มากอะ แล้วเล่มนี้ก็คงจะมี นี่นะคะ แต่ละคนนี่แบบ แบทแมนเป็นอะไรที่ น่ากลัว นี่ก็เป็น harleyquinn นะคะ แล้วเรามาดูกันเล่ม3นะคะ ซึ่งเล่ม3เนี่ยก็มีปก variant cover พ่วงมาด้วยเพราะว่าชอบมากๆเลยนะไอเดียที่เป็น Batman Swamp Thing เนี่ยเล่มนี้เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามี Swamp Thing มาด้วยก็เลยมาในธีมแบบ Swamp Thing อย่างนี้นะคะ ซึ่งเนื้อหาเหมือนกันแค่ปกเนี่ยนี่เป็นปกพิเศษส่วนนี้เป็นปกธรรมดานะคะแต่ปกธรรมดาเนี่ยก็สวยอยู่แล้วดังนั้นจะเห็นได้ว่า comic Batman Damned เนี่ยไม่ได้ซื้อปกพิเศษเท่าไหร่เพราะว่าปกธรรมดาเนี่ยมันก็โดนใจอยู่น่ากลัวอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ มีซาทาน่า ที่ชอบมากๆเลยก็พูดแล้วพูดอีกก็ต้องเป็นในเรื่องของลายเส้นน่ะนะคะสำหรับนักสะสมก็ควรมีไว้นะ เป็นเล่ม issue หรือว่าเล่มรวมทั้ง 3 เล่มก็ได้นะคะ ดูสิ Swamp Thing แบบ 2 หน้ากระดาษอะ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ คือเป็นแฟน DC ต้องมีเล่มนี้เก็บไว้จริงๆนะคะ ก็เรื่องราวก็จะมีทฤษฎีมากมายนะคะ ค่อนข้าง งงสักหน่อยนะ ดูไปดูมาก็อาจจะงงหน่อยนะ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแบทแมนตายจริงไหมนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวทั้ง 3 เล่มนะคะ เป็นไงบ้างคะ โอ้โห มันควรค่าแก่การเก็บจริงๆนะ ซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองหาอ่านดูนะคะ แม้ว่าจะอ่านเข้าใจยากเล็กน้อยนะ แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะคะที่ได้เสพเนื้อหาเสพงานภาพของคุณลีเบอร์เมโฮแล้วก็เนื้อเรื่องที่สุดแสนจะงุนงงนี้นะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะมี comic อะไรที่น่าสนใจ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ